แคบหมูแคบหมู
จ้าเอว
ไงแน่เอาหนังเต้ากนองสระเมียนวิทยากรกินหนังมันใหญ่เอสดับเรื่องประกันชีวิตเอาหนังเต้าสดับกีบันไตเนียงโนปะเตียมือแม่พังเด้อ
จ้าเอว
แคบหมู อย่าตึกมันใจแมนแตก
จ้าปิกเซินอย่างไรบอปะเตียเนว
สวัสดีค่ะ ดิฉันจิตรานะคะ เป็นตัวแทนจากบริษัทประกันชีวิต วันนี้ดิฉันจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำประกันชีวิต ซึ่งการประกันชีวิตนั้นนะคะ แบ่งออกเป็นสามประเภทค่ะ ประเภทแรกนะคะ ก็คือประเภทสามัญค่ะ เป็นการประกันที่ให้ความคุ้มครองและออมทรัพย์ จำนวนเงินเอาประกันชีวิตแต่ละกรมธรรม์นะคะ ขั้นต่ำตั้งแต่ ห้าหมื่น บาท จนถึงหลายล้านบาทเลยล่ะค่ะการประกันชีวิตแบบสามัญนี้ยังแยกย่อยออกเป็นแบบต่างๆอีกสามแบบด้วยกันนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะ แบบชั่วระยะเวลา เป็นแบบการประกันชีวิตที่มีเงื่อนไขการจ่ายเงินเอาประกันชีวิตให้แก่ผู้รับประโยชน์ เมื่อผู้เอาประกันเสียชีวิตภายในกำหนดระยะเวลา การประกันชีวิตแบบนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความคุ้มครองสูง แต่ความสามารถในการชำระเบี้ยต่ำส่วนแบบที่สองนะคะ เป็นแบบตลอดชีพ เป็นการประกันชีวิตที่มีระยะเวลาคุ้มครองตลอดชีวิตของผู้เอาประกัน หรือคุ้มครองจนถึงอายุ เก้าสิบ ปีนะคะ การประกันชีวิตแบบนี้ให้ความคุ้มครองในวงเงินสูงค่ะ แต่ชำระเบี้ยประกันในอัตราต่ำ เหมาะสำหรับผู้เอาประกันชีวิตที่มีความต้องการที่จะสร้างกองทุน มรดก หรือเพื่อปลดเปลื้องหนี้สินครั้งสุดท้ายค่ะส่วนประกันชีวิตแบบที่สามนะคะ ก็คือแบบสะสมทรัพย์ เป็นการคุ้มครองและออมทรัพย์ โดยบริษัทจะจ่ายจำนวนเงินเอาประกันให้แก่ผู้เอาประกันชีวิต เมื่อมีชีวิตอยู่ จนครบกำหนด
อเวียกระเดมันตันเด
มันเตือนงุยเต้แม่เวีย
มันรูลบ่
เอาสโรลเจียนหายแต่บ้างหนังจอตะพะตึกบันไตเด้ออืมน่าสนใจเจียแต่กินใหญ่บ้านสนำหลังเอเอยังหนึ่งเธอประกันชีวิตอ่อยประปวนยืงบ่นอ สตางค์ยืงก็กำเบกำปะหรือถ้ายึงหนึ่งโยสตางโตขยายศูนย์ของยึง เจียตะเจียงเนาะบ่ยึงหนึ่งโยสตางโตจ่อทุนขยายศูนย์ของยึง มันเจียเจียงโรย มันเตือนเธอเต้ดอลเออมันเตือนเธอแต่เจียง เวียมันสำคัญลาเต้โยสตางโตขยายศูนย์ของยึงบ้านกำไรคลังเจียง เออ ยึงหนังเธอประกันชีวิตเออแม่กีอย่างนาเนาะโยสตางโตจ่อตุนขยายศูนย์ของยึงแต่เจียงอืมเตือนเธอเตมันเศร้าจำเป็นลาเต โยสตางโตขยายศูนย์ของยึงบ้านกำไรเจริญจึงนี่
หนึ่งเดือนผ่านไป
แม่ แม่กัดโอ้ยแม่แม่
โตสรูเด้อแม่เอ้ย
แม่แม่
โตสรูเด้อแม่
แม่
แม่ก็เตาสรูเลยโกน
กันเองคือดอลแม่นูเอา
แคบหมู ไว้ยุ่มเลยโกน แม่ก็เตาสรูเลย เด้งเจ๊เธอประกันชีวิตเออแม่เวียปีเดิมก็ตะเจีย เออ ยึงหนังตัวเธอประกันชีวิต เบอร์ตัวเธอประกันชีวิต โกนกระหม่อมยืงก็มันลำบากตอนกรอย แคบหมูแคบหมู
จ้าเออเอาโมปีนา
เอาตัวเธอประกันโมเบอเอาเกิดโอยโกนกระหม่อมเอานังมันลำบาก
แม่เอาใหญ่โอ้ยจอเอาต้องนูน้องเนียงติดอยู่ เนียงสลังเอา
เอาก็สไลงโกนได้จากเนีย แคบหมู
จ๋าพ่อ
วันนี้พ่อจะไปข้างในหมู่บ้านพ่อได้ยินว่ามีวิทยากร ที่จะมาให้ความรู้ในการประกันชีวิต พ่อว่าจะไปฟังเขาสักหน่อย ลูกอยู่บ้านดูแลแม่ด้วยนะ
จ้าพ่อ
แคบหมู แคบหมู เอาน้ำให้แม่กินหน่อย
จ้าแม่ แป๊บนึงนะแม่ หนูทำงานบ้านอยู่จ้า
สวัสดีค่ะ ดิฉัน จิตรานะคะ เป็นตัวแทนจากบริษัทประกันชีวิต วันนี้ดิฉันจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำประกันชีวิต ซึ่งการประกันชีวิตนั้นนะคะ แบ่งออกเป็นสามประเภทค่ะ ประเภทแรกนะคะ ก็คือประเภทสามัญค่ะ เป็นการประกันที่ให้ความคุ้มครองและออมทรัพย์จำนวนเงินเอาประกันชีวิตแต่ละกรมธรรม์นะคะ ขั้นต่ำตั้งแต่ ห้าหมื่น บาท จนถึงหลายล้านบาทเลยล่ะค่ะ การประกันชีวิตแบบสามัญนี้ยังแยกย่อยออกเป็นแบบต่างๆอีกสามแบบด้วยกันนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะ แบบชั่วระยะเวลา เป็นแบบการประกันชีวิตที่มีเงื่อนไขการจ่ายเงินเอาประกันชีวิตให้แก่ผู้รับประโยชน์ เมื่อผู้เอาประกันเสียชีวิตภายในกำหนดระยะเวลา การประกันชีวิตแบบนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความคุ้มครองสูง แต่ความสามารถในการชำระเบี้ยต่ำ ส่วนแบบที่สองนะคะ เป็นแบบตลอดชีพ เป็นการประกันชีวิตที่มีระยะเวลาคุ้มครองตลอดชีวิตของผู้เอาประกันหรือคุ้มครองจนถึงอายุ เก้าสิบ ปีนะคะ การประกันชีวิตแบบนี้ให้ความคุ้มครองในวงเงินสูงค่ะ แต่ชำระเบี้ยประกันในอัตราต่ำ เหมาะสำหรับผู้เอาประกันชีวิตที่มีความต้องการที่จะสร้างกองทุน มรดก หรือเพื่อปลดเปลื้องหนี้สินครั้งสุดท้ายค่ะ ส่วนประกันชีวิตแบบที่สามนะคะ ก็คือแบบสะสมทรัพย์ เป็นการคุ้มครองและออมทรัพย์ โดยบริษัทจะจ่ายจำนวนเงินเอาประกันให้แก่ผู้เอาประกันชีวิต เมื่อมีชีวิตอยู่ จนครบกำหนด
ทำไมยังไม่นอนล่ะจ๊ะพี่ขุนทอง
พี่ยังไม่ง่วงจ้า
ไม่สบายหรือเปล่าจ๊ะ
เปล่าจ้า เดี๋ยวพี่ลงไปดื่มน้ำก่อนนะ นอนก่อนนะจ๊ะ
จ้า
เอ เราจะไปทำประกันชีวิตให้แม่ดีหรือเปล่า เงินเก็บเราก็มีมากมาย หรือว่าเราเอาเงินไปลงทุนขยายไร่ชาดีนะ อืม ยังไม่ทำดีกว่า คงยังไม่จำเป็นตอนนี้หรอก เอาเงินไปขยายไร่ชาได้กำไรมากกว่าเยอะเลย
หนึ่งเดือนผ่านไป
แม่ไปสบายแล้วลูก ไม่ต้องร้องไห้หรอก แคบหมู อย่าเศร้าไปเลยลูก แม่เข้าไปสบายแล้วล่ะ
ก็หนูคิดถึงแม่นี่จ๊ะ
แม่เข้าไปสบายแล้วล่ะ เราน่าจะทำประกันชีวิตให้แม่ตั้งแต่แรกแล้วล่ะ ใช่ เราต้องไปทำประกันชีวิต ถ้าเราเป็นอะไรไป ลูกแคบหมูจะได้ไม่ลำบาก สวัสดีครับผมมาทำประกันชีวิตครับ ครับขอบคุณมากครับ แคบหมู
จ๋าพ่อ พ่อไปไหนมาจ๊ะ
พ่อไปทำประกันชีวิตมาจ้า พ่อเป็นอะไรไปลูกจะได้ไม่ลำบาก
ทำไมพ่อพูดอย่างนั้นล่ะจ๊ะ ยังไงพ่อก็อยู่กับหนูไปอีกนาน หนูรักพ่อนะจ๊ะ
จ้าลูกพ่อก็รักลูกเหมือนกันจ้า